รีวิวเที่ยวเวียงจันทร์คนเดียวสปปลาวแบบไปกลับฉบับคนสวยสูก็เป็นทริปแรกเลยค่ะที่ฉันไปคนเดียวความที่เราไปสปปลาวมาแล้วค่ะสองรอบไม่เคยไปถึงประตูไซสักทีรอบนี้กี้ก็จะไปพิชิตประตูไซจ้ะไปคนเดียวเพราะเพื่อนไม่ว่างแรกเหมือนเดิมค่ะไปขึ้นรถที่บขสอุดรธานีใกล้ๆเซ็นทรัลตั๋วจากอุดรไปเวียงจันทร์ในราคา
พนะ นี่ ด้วย รอบ รอบ เริ่ม ค่ะ ซื้อ
แปดสิบ บาทตั๋วมาแล้วก็ขึ้นไปนั่งรถเขาก็จะแจกใบขาเข้าขาออกมาให้เราเขียนเหมือนเดิมเขียนเป็นภาษาอังกฤษนั่งรถไปประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงถึงหน้าด่านขาออกประเทศไทยนี้ต้องลงไปปั๊มพาสปอร์ตนะจ๊ะเสร็จขึ้นรถคันเดิมคันที่เรานั่งมานั่นแหละแล้วก็ข้ามแม่น้ำโขงไปด่านประเทศลาวถึงด่านขาเข้าประเทศลงไปปั๊มพาสปอร์ตจ่ายค่าเข้า
ได้ รถ เด้อ ก็ จุด ปั๊ม ลาว ปอด
ยี่สิบ บาทเสร็จก็ขึ้นรถคันเดิมที่เรานั่งมาประมาณ
ปั๊ม มา
ยี่สิบ นาทีรถก็จะจอดให้เราอยู่ที่ตลาดเช้าถึงตลาดเช้าปุ๊บกี้ก็เจอพี่ๆใจดีพี่โจพี่มีน้องราตรีน้องที่วาจำชื่อได้ด้วยน่ารักมากถามว่ากี้มากับใครกี้ก็บอกว่ากี้มาคนพี่ๆและครอบครัวชวนกี้ไปกินข้าวพาไปแลกตังค์ในห้างห้างก็จะอยู่ตรงข้ามกับบขสทริปแรกที่ไปคนเดียวแถมยังเจอคนใจดีอีก
ถึง ปุ๊บ พี่ เนี่ย พี่เขา ถาม เดียว ครัว ผัก ซึ่ง เป็น ใจฟู
พี่ๆก็พาไปกินข้าวปุ้นอยู่ที่ศูนย์อาหารชั้นสามของห้างปุ้นที่นี่ไม่เหมือน
ห้าง